สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผม IT GARK-GARK นะครับผมวันนี้นะครับผมก็มีเทคนิคดีๆในการใช้งานคอมพิวเตอร์มาฝากอีกเช่นเคยนะครับผมก็จะเป็นการตั้งค่า DNS นะครับ นะครับผมก่อนที่เราจะมาตั้งค่านะครับ เราก็มาดู รู้จักนะครับมารู้จักนะครับผมมารู้จัก เจ้าตัว DNS ตัวนี้กันก่อนนะครับผมว่ามัน มี ประโยชน์ยังไงหรือว่าทำหน้าที่อะไรอยู่นะครับผม DNS นะครับผมย่อมาจาก Domain Name System นะครับผม ก็มันจะ เป็นระบบการตั้งชื่อ Domain Name นั่นเองนะฮะก็ทำหน้าที่นะครับคล้ายๆกับสมุดโทรศัพท์บนอินเทอร์เน็ตนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นเราพิมพ์ ชื่อเว็บเว็บหนึ่งเข้าไปอย่างเช่น www.google.com นะครับ ตัวเบราว์เซอร์เนี่ยมันก็จะไปถามนะครับผมว่าไอตัวที่เราพิมพ์เข้าไปเนี่ย www.google.com เนี่ยมันมี IP ว่าอะไรนะครับ ตัว DNS นะครับมันก็จะค้นหาตัว IP แล้วก็ส่ง IP ของเว็บเว็บนี้เนี่ยที่เราพิมพ์เข้าไปเนี่ยนะครับมาให้เบราว์เซอร์เพื่อที่จะโหลด หน้าเว็บมาแสดงให้เราอีกทีหนึ่งนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับผมเวลาที่ DNS ตัวนี้เนี่ยทำงานช้านะครับ เวลาโหลดหน้าเว็บก็คือมันจะช้านะครับเหมือนกันนะครับผมมันก็จะมีความสัมพันธ์กันลักษณะนี้นะครับผม เราก็จะมาตั้งนะครับตัว DNS server ตัวนี้เองนะครับ โดยใช้บริการของ Google นะครับผมก็จะมีผู้ให้บริการอยู่หลาย ๆ หลาย ๆ ค่ายนะครับผมอย่างเช่นนะครับ Open DNS นะครับผม Norton DNS นะครับแล้วก็ Google นะครับผมที่ผมได้แนะนำในวันนี้นะครับผม ส่วนวิธีการตั้งค่านะครับไม่ยากเลยนะครับผมให้เพื่อนๆนะครับ มาที่นะครับ Network นะครับผมรูปอินเทอร์เน็ตนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวาเลยนะครับผมแล้วก็กดตัวนี้นะครับ นะครับผมหลังจากนั้นนะครับ มาที่ Change Adapter Setting นะครับผม หรือว่าเราจะเข้าวิธีอื่นก็ได้มีหลาย ๆ วิธีในการเข้ามานะครับผมอย่างเช่นไปที่ Control Panel นะครับผมแล้วก็ Network and Internet นะครับ อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ มันก็จะเข้ามาหน้านี้เหมือนกันนะครับสำหรับWindows อื่นนะครับ นอกเหนือจาก Windows 10 นะครับ วิธีการตั้งค่าก็จะเหมือนกันนะครับผม หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ เราก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ไปที่ Property นะครับ หลังจากนั้นนะครับผม ก็ไปที่ตัวนี้นะครับผม TCP/IP v4 นะครับ กดตัวนี้เลยแล้วกด Property นะครับผม ก็จะเป็นตัวล่างนะครับตัวนี้นะครับปกตินะครับ DNS server ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น auto ที่เราตั้งนะครับผมก็ถ้าเป็น auto เนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตบ้างนะครับที่เขาได้ตั้งให้เรานะครับหรือว่า เป็นของที่ระบบเลือกให้บ้างนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับผมก็ ถ้าเราอยากตั้งเองก็ตัวนี้นะครับผมคลิกด้านล่างเลย นะครับ สำหรับ DNS ของ Google นะครับมันก็จะเป็นเลข8นะครับผม8 4ตัวบนนะฮะตรงนี้นะครับผมพิมพ์ไปเลยนะครับ8 4ตัวนะครับแล้วก็ข้างล่างนะครับผมเป็น8นะครับเป็น8นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น4 4นะครับผม แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็กดโอเคเข้าไปเลยนะครับ นะครับเพียงเท่านี้นะครับการตั้งค่า DNS นะครับผมหรือว่าเลือกใช้งาน DNS ของผู้ให้บริการเนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม นะฮะสำหรับนะครับ เพื่อนๆท่านไหนนะครับผมที่มีเจ้าตัว Network ตรงนี้เนี่ย มีหลายอันนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นโน้ตบุ๊กก็จะมี Wi-Fi ขึ้นมาด้วยนะครับเราใช้ตัวไหนเราก็ตั้งค่าตัวนั้นนะครับผมหรือว่าจะตั้งค่าไว้ทั้งสองเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าเราจะไปตั้งค่าที่โมเด็มนะครับ ที่ผมสอนเนี่ยก็คือจะเป็นวิธีการตั้งค่า ในตัวเครื่องนะครับผมแต่ถ้าเราอยาก ไม่อยากตั้งค่าในตัวเครื่องเราอยากไปตั้งค่าในโมเด็มของอินเทอร์เน็ตเลยนะครับก็สามารถตั้งได้เช่นเดียวกันนะครับก็ตั้งแบบนี้เลยนะครับใส่ตรงช่อง DNS server ไปเลยนะครับผมเป็นของ Google นะฮะ ทีนี้เวลาใครมาใช้งานอินเทอร์เน็ตของเราเนี่ยมันก็จะ ใช้งาน DNS ของ Google โดยอัตโนมัตินะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะมา บอกวิธีการตั้งค่าในโมเด็มอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาบอกเฉพาะการตั้งค่าบนเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับผม สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ไม่เข้าใจนะครับก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้ที่ใต้คลิปนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนนะครับผมที่ยังไม่เข้าใจหรือว่าอยากได้ความรู้เพิ่มเติมในเรื่องของ DNS นะครับก็จะมีลิงก์ด้านล่างนะครับผมเข้าไปอ่านเพิ่มเติมกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะมีอะไรก็รอติดตามกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ